สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีพฤษภสำหรับเดือนกรกฎาคม 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตมั่นคงยิ่งขึ้น สำหรับราศีพฤษภตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ชาวพฤษภเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความมั่นคง ความอดทน และความรักในความงาม เหมือนวัวที่ยืนหยัดแข็งแกร่งในทุ่งหญ้าอันเขียวขจี วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคม 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2568 ดาวศุกร์ดาวประจำราศีพฤษภจะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งพลังแห่งความรักและความมั่นคงทำให้ชาวพฤษภรู้สึกถึงความสมดุลในชีวิตทั้งด้านการเงินและความสัมพันธ์ นอกจากนี้ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการลงทุนและการสื่อสาร แต่ระวังความลังเลใจที่อาจทำให้พลาดโอกาสในบางวันนะคะ เคล็ดลับวันที่ 21-23 กรกฎาคม ดวงจันทร์ในราศีมิถุนจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ และตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวพฤษภมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความมั่นคงและความรอบคอบ เช่น การลงทุนระยะยาว การค้าขายที่เน้นคุณภาพ หรือการทำงานที่สร้างความไว้วางใจ เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ให้ผลในอนาคต แต่ระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านในช่วงกลางเดือน แนะนำให้บริหารงบประมาณให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ 6-8 กรกฎาคม ซึ่งเหมาะสำหรับการวางแผนการเงินค่ะ เคล็ดลับ ลงทุนในสิ่งที่มั่นคง เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือการพัฒนาทักษะเพื่อผลลัพธ์ระยะยาวนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวพฤษภจะได้แสดงความสามารถด้านความอดทน และการสร้างผลงานที่มั่นคง คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความละเอียด เช่น การจัดการโปรเจกต์ การค้าขายที่เน้นคุณภาพ หรือการพัฒนางานที่สะท้อนความงามและความเป็นตัวคุณ เหมือนวัวที่ไถนาด้วยความมุ่งมั่น แต่ระวังความชะลอตัวในที่ทำงานในช่วงต้นเดือน แนะนำให้วางแผนงานให้ชัดเจน และทำงานเป็นทีมนะคะ เคล็ดลับวันที่ 21-23 กรกฎาคม เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงาน หรือเจรจากับหัวหน้าค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวพฤษภมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความงามหรือความมั่นคง เช่น ร้านอาหาร งานศิลปะ หรือการพบปะในวงการงานในช่วงกลางเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความมั่นคงและความอ่อนโยนของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมเดินเคียงข้างในทุ่งหญ้าเขียวขจี ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง จากการวางแผนอนาคตร่วมกัน แต่ระวังความดื้อรั้นที่อาจทำให้เกิดการถกเถียงเล็กน้อยนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 21 กรกฎาคม เหมาะสำหรับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำ เช่น รับประทานอาหารหรือเดินเล่นในที่สวยงามค่ะ ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้ชาวพฤษภต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก โดยเฉพาะอาการปวดคอหรือไหล่ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับร่างกายลองออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความสมดุล เช่น โยคะ หรือเดินในสวนเพื่อสัมผัสธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยเติมพลังให้คุณค่ะ เคล็ดลับวันที่ 16-18 กรกฎาคม เหมาะสำหรับการตรวจสุขภาพหรือเริ่มต้นดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินหยกหรือเครื่องประดับสีเขียวมรกตเพื่อเสริมความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง สีนำโชคคือสีเขียวมรกตและสีน้ำตาล ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดในทุ่งหญ้าเขียวขจี เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีเขียวมรกตในวันที่ต้องเจรจาหรือจัดงานสำคัญ เพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวงแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความมั่นคง หรือความงาม เช่น บริจาคของตกแต่งบ้าน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับศิลปะ หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรือง เพราะดาวศุกร์สนับสนุนความรักและความมั่งคั่งค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีเขียวในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ 8 กรกฎาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางต้นไม้เล็กๆ หรือของตกแต่งสีเขียวในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งความมั่นคงค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวพฤษภจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความมั่นคง และความรอบคอบ เช่นการลงทุนที่ให้ผลระยะยาว การค้าขายที่เน้นคุณภาพ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างความมั่นคง เหมือนการปลูกต้นไม้ที่เติบโตอย่างแข็งแรง วันที่ 21-23 กรกฎาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เคล็ดลับ ลองลงทุนในสิ่งที่มั่นคง เช่นการพัฒนาทักษะ หรือการวางแผนอนาคตในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวพฤษภในเดือนนี้คือ 2 6 และ 8 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความมั่นคงและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข 6 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 2 ค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวพฤษภ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความมั่นคงและความอดทนให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความลังเลมาขัดขวางโอกาส ดาวศุกร์จะช่วยให้คุณสำเร็จ ถ้าคุณยืนหยัดอย่างมั่นคงค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นวัวที่ยืนหยัดในทุ่งหญ้า แต่รู้จักหยุดเพื่อชื่นชมความงามรอบตัวด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคม 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ